สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้วันที่ 26 วันศุกร์นะครับ 26 มกราคม 2567 ตอนเช้าประมาณ 7:05 น.นะครับ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งบักแตงโมนะครับเป็นพืชหลังนาชนิดหนึ่งที่เป็นพืชใส่น้ำหน่อย ปลูกแตงโม1ไร่นะครับ เป็นระบบน้ำหยดคลุมพลาสติกนะครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นว่าแตงโมชุดนี้นะครับเพาะเม็ดเมื่อวันที่1 มกรานะครับ อีก4 มื้อ 5 มื้อนี่ก็สิได้อายุ1 เดือนครับให้พี่น้องเห็นว่า มันก็กำลังเริ่มหล่มอุ้มนะครับสวยงามอยู่นะครับงามงามครับมื้อนี้เช้านี่ฝนตก น้อยๆนะครับครับผ่านอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าฝนลิน ฝนลินยามนี่นะครับก็เป็นสัญญาณที่ ดีนะครับ มันสิเฮ็ดให้สภาพสิ่งแวดล้อมชุ่มชื้นไปนำนะครับ อีก 4-5 มื้อ 1 เดือนนะครับ ผมกับสิ่งพี่น้องเห็นว่า มันควรเป็นพืชทางเลือกหนึ่งบ่ครับว่าเป็นพืชหลังนา นะครับแตงโม อายุ65 มื้อนะครับ65 มื้อปลูก1ไร่นะครับอยู่นี่1ไร่ทดลองปลูก1ไร่นะครับ1ไร่นะครับ ถ้านับ ต้นแล้วเนี่ยนะครับใน 1,250 ต้นนะครับ ถ้าหากคิดเอาต้นละหน่วยนะครับ หรือว่าอุ้มละหน่วยเนี่ยนะครับ ก็สิได้ 1,250 หน่วยแต่คิดหน่วยละ 2.5 กิโล เขาก็สิได้แตงอยู่ที่ประมาณ3 ตัน 5นะครับ3 ตัน 5เดือนนี้มีผู้สั่งจองไว้แล้วนะครับว่ารุ่นนี้ถ้าออกนะครับ เขาจะมารับซื้อนะครับกิโลละ10 บาท พี่น้องก็ลองเอาตัวเลขคูณเบิ่งนะครับโล10 บาท คูณ3 ตัน 5ว่ามันสิเป็น มูลค่าจักบาทต้นทุนนะครับพลาสติก1ไร่นะครับ สั่งซื้อมาอยู่ที่ราคา 1,200 บาท พอนะครับ แล้วก็สายน้ำหยด1ม้วนนะครับ กับ 1,200 คือกันนะครับ เพราะฉะนั้นเม็ดแตงโมอยู่ที่300 บาทนะครับ ให้พี่น้องเห็นว่าต้นทุน หาปุ๋ยนะครับอันนี้เฮาล่องด้วยปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ล่องนะครับ ล่องในการยกล่องนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยทางน้ำโดยระบบ น้ำหยดนะครับมีถังน้ำ อยู่ข้างบนนะครับเราละลายปุ๋ย นะครับตามที่อายุช่วงของแตงโมนะครับ ให้ปุ๋ยด้วยระบบน้ำหยด ก็เบิ่งนะครับว่าผลผลิตจะออกมาจังไดนะครับ1ไร่ ถ้าได้ตามแผน3 ตัน 5นะครับ ผมก็คิดว่ามันเป็นพืชทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเป็นพืชหลังนา นะครับพี่น้องชาวนา คนที่มีน้ำอันนี้เป็นน้ำที่ใส่จาก บ่อบาดาลใส่โซลาร์เซลล์ เอาโซลาร์เซลล์ไปลง ในสระนะครับ แล้วก็เอาขึ้นถังนะครับ ก็มากระจายนะครับ หรือว่าให้น้ำหน่อยนะครับ ปล่อยน้ำเทื่อนึงนะครับ แต่ละร่องนี่นะครับ แค่ 5 วินาทีแค่นั้นเองนะครับ บ่ได้ให้หลายนะครับ ให้น้ำน้อยๆนะครับ เป็นการศึกษาการทดลองนะครับ ถ้ามันได้ผล มันก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งของพี่น้องชาวนา เฮ็ดพืชใส่น้ำน้อยหลังนา หรือว่าแตงโมเป็นพืชหลังนาได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่อีก 4 มื้อ 5 มื้อนี่ 1 เดือนนะครับ ก็กำลังงามนะครับ ถ้าลมอุ้มแล้วน่าจะออกไปได้เร็วนะครับ เบิ่งว่าสิได้ผลผลิตตามที่แผนวางไว้บ่ครับ เดี๋ยวอีกจักเดือนครึ่งสิมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม